อิสราเอล ประเทศสุดล้ำที่คนอาจยังไม่รู้ 1. อิสราเอล ประเทศเล็กๆ ในตะวันออกกลางที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม มีพื้นที่ราว 27,800 ตารางกิโลเมตร มีประชากรทั้งหมด 9.4 ล้านคน แต่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในดินแดนแห่งนี้กว่า 4,000 ปีที่แล้ว โดยเป็นดินแดนหลักสำคัญของ 3 ศาสนาด้วยกัน นั่นก็คือศาสนายูดาย ศาสนาคริสต์ และศาสนาอิสลาม ทำให้อิสราเอลมีวัฒนธรรมและสถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย เช่น โดมแห่งศิลาหรือโดมทอง ศาสนาสำคัญของศาสนาอิสลาม กำแพงร้องไห้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวยิว สัญลักษณ์ของการที่คนอิสราเอลได้หวนคืนกับแผ่นดินแห่งพันธสัญญา ทะเลเดดซีหรือทะเลที่ไม่มีวันจม 2. อิสราเอล เจ้าแห่งนวัตกรรมน้ำสุดล้ำ ด้วยความที่เป็นพื้นที่แห้งแล้งในทะเลทราย จึงมีปัญหาเรื่องน้ำ แต่รัฐบาลอิสราเอลได้ผลักดันให้เรื่องน้ำเนี่ยเป็นวาระแห่งชาติ โดยมีการใช้เทคโนโลยีกลั่นน้ำเค็ม และการรีไซเคิลน้ำเสียให้กลับมาเป็นน้ำจืด โดยมีปริมาณน้ำดื่มกว่า 80% ในอิสราเอลมาจากกระบวนการการแยกเกลือออกจากน้ำ ปัจจุบันอิสราเอลเป็นที่ยอมรับในฐานะผู้นำของโลกในด้านน้ำ และมีระบบน้ำที่มีประสิทธิภาพ และมีความก้าวหน้ามากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก 3. ผลผลิตทางการเกษตรทำเงินได้มหาศาล แม้ว่าพื้นที่อิสราเอลจะเหมาะในการเพาะปลูกเพียงแค่ 20%แต่รัฐบาลสามารถผลักดันให้พืชทำเงินได้ เช่น โจโจบา น้ำมันสกัดจากเมล็ดของมันถูกนำไปใช้ส่วนประกอบของเครื่องสำอาง ซึ่งต่อยอดสร้างมูลค่าเพิ่มได้ กระบองเพชรไร้หนามที่มีชื่อว่าโอพันเทียทูนา ใบของมันสามารถนำไปเป็นอาหารสัตว์ และผลของมันก็สามารถเป็นผลไม้ทางเศรษฐกิจได้อีกด้วย และที่ขึ้นชื่อในตลาดยุโรปมากที่สุดนั่นก็คือมะเขือเทศอิสราเอล 4. ประเทศแห่งเทคโนโลยีและมีบริษัทสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในโลก เพราะเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับการวิจัยและการพัฒนาอย่างมาก อิสราเอลจึงมีบริษัทสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในโลกมากกว่า 2,000 แห่ง นอกจากนี้ยังเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีการป้องกันประเทศมากที่สุดของโลก และมีไวรัสที่สอดแนมอย่างปีกาซัสที่อันตรายที่สุดของโลกก็มาจากประเทศอิสราเอล รวมไปถึงที่ฮือฮานั่นก็คือ Iron Dome หนึ่งในระบบการป้องกันการโจมตีที่มีเทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดของโลก โดยเป็นการใช้เรดาร์ที่ทำงานเพื่อบ่งชี้และทำลายขีปนาวุธที่ยิงเข้ามาในพื้นที่ ก่อนที่ขีปนาวุธดังกล่าวจะทำให้เกิดความเสียหาย โดย Iron Dome สามารถทำงานได้ทุกสภาพลมฟ้าอากาศ ปัจจุบันอิสราเอลมี Iron Dome ประจำการอยู่ทั้งหมด 10 จุดทั่วประเทศ สามารถยิงขีปนาวุธสกัดไปได้ถึง 20 ลูก และสามารถจับขีปนาวุธจากศัตรูรอบเมืองได้ตั้งแต่ 4-70 กิโลเมตร โดยอิสราเอลกำลังมีแผนพัฒนาให้ได้ถึง 250 กิโลเมตร สามารถป้องกันขีปนาวุธได้ถึง 97% 5. โมซาดหน่วยข่าวกรองเบอร์ต้นๆของโลก โมซาดเป็นหน่วยงานด้านข่าวกรองและปฏิบัติการพิเศษของอิสราเอล ทำหน้าที่เป็นหูทิพย์และตาทิพย์ของรัฐบาล ก่อตั้งขึ้นโดยเดวิด เบนกูเรียน นายกรัฐมนตรีคนแรกของอิสราเอล ปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานราว 7,000 คน และได้งบประมาณสูงสุดประจำปีมากถึง 3,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 100,000 ล้านบาท การทำงานของโมซาดถูกแบ่งออกเป็นหลายส่วน เช่น ฝ่ายติดตาม ฝ่ายปฏิบัติการพิเศษ ฝ่ายสงครามจิตวิทยา และยังมีสายลับที่แทรกซึมเข้าในกระบวนการและในประเทศต่างๆ โดยแต่ละฝ่ายของโมซาดจะรับคำสั่งจากผู้อำนวยการที่ยิ่งใหญ่เทียบเท่าพลตรีใน IDF